วิถีการเลี้ยงนกในกรงสวยๆของภาคใต้คุณผู้ชมก็ยังเป็นที่นิยมไม่เสื่อมคลายนะครับทำให้การสร้างรายได้จากการประดิษฐ์กรงนกก็ยังคงมีที่คนซื้อคนขายกันอยู่เสมอแต่ว่าแต่ละรายเขาก็หาจุดเด่นในงานฝีมือของตัวเองนะครับอย่างเช่นหนุ่มจังหวัดสงขลาทำกรงนกประดับชื่อทีมฟุตบอลชื่อดังนะครับไว้เอาใจแฟนบอลเพิ่มจุดขายอีกด้วยครับ กรงนกกรงหัวจุกแบบพิเศษที่ทำขึ้นมาสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบทีมฟุตบอลอย่างทีมลิเวอร์พูลนะครับซึ่งนายช่างคนนี้ทำขึ้นมาด้วยความชอบส่วนตัวด้วยความประณีตนะครับใช้ไม้รักเขาซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งมาเป็นวัสดุหลักขัดเงาสวยงามเลยครับแกะสลักฝังมุกอย่างดีเป็นตัวอักษรลิเวอร์พูลครับส่วนบริเวณหัวกรงก็ยังเป็นหงส์อีกด้วยกรงนี้ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับซึ่งมีลูกค้าสั่งซื้อจองเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีทีมฟุตบอลดังที่เขาเตรียมจะนำมาประดิษฐ์เป็นกรงนกกรงหัวจุกแบบนี้ส่งขายให้กับลูกค้าเพิ่มเติมด้วย นายเกตผ่องมหึงชาวอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับเป็นช่างทำกรงนกบอกว่าทำกรงนกมาหลากหลายรูปแบบนะครับสำหรับนกนกกรงหัวจุกนะครับแบบพื้นฐานเนี่ยกรงก็จะมีราคาหลักร้อยก็มีไปจนถึงหลักพันบาทหรือว่าหลักหมื่นหลักแสนแล้วแต่วัสดุนะครับราคาก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นถ้าเป็นของแพงๆ แล้วก็ตอนนี้ครับมีการทำกรงนกเนี่ยลูกค้าสั่งมาเรื่อยๆแม้จะไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากนะครับเริ่มต้นด้วยการทำกรงให้กับนกกรงหัวจุกที่เลี้ยงเอาไว้ก่อนที่บ้านพอมีเพื่อนที่เลี้ยงนกด้วยกันมาเห็นเข้าก็ชอบแล้วก็สั่งซื้อเรื่อยมาก็เลยพัฒนาต่อยอดนะครับจากกรงธรรมดามาเป็นกรงที่สวยงามอลังการมากขึ้นผลตอบรับก็ดีทีเดียวนะครับตอนนี้มีรายได้แต่ละเดือนไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาทเลยครับ การเลี้ยงนกปลอดหัวโขนนะครับหรือว่านกกรงหัวจุกแบบนี้ถือว่ายังเป็นที่แพร่หลายในพื้นที่ของห้าจังหวัดทางแถบภาคใต้มากเลยนะครับยังคงมีคนสั่งมาต่อเนื่องแล้วก็ทำให้หลายๆอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงนกก็เลยยังมีรายได้ต่อไปด้วยครับ